สวัสดีตอนเช้าจ้า โอ้ มื้อนี้ฝนก็ตกเด้อพี่น้องเด้อ ละเบิ่ง ฝนตก ฝนตกจ้าวันนี้ มื้อนี้ก็เกียงัวแต่เช้าล่ะพี่น้อง เกียงัวเกียไก่แต่เช้า เอ้ย กินหัวอาหาร ฝนตกรินจ้า แน่ แน่ งัวก็อยากลงโตจักหน่อยจ้าพี่น้อง ก็สิได้บำรุงซื้อหัวอาหารฮำ แล้วก็หญ้าพี่น้องเอ้ย มาให้มันกิน เพราะว่าบ่ได้อยู่ตั้ง 3 เดือน บ่ค่อยมีผู้ใดมาดูแลมัน ไปเมืองนอก 3 เดือน หัวแต่สิมาพี่น้อง งัวอยากลงโตจักหน่อยจ้า ว่าสิเลี้ยงให้อ้วนซะก่อนล่ะจ้าพี่น้อง จั่งสิขาย ผู้ใดสนใจสิซื้องัวก็ติดต่อมาเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรให้ แต่ว่าสิบำรุงให้มันอ้วนซะก่อน ตัวนี้อ้วนตัวเดียว สองตัวนี้อ้วน